ขอบคุณห้าล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณห้าล้านดวงใจสี่ล้านดวงใจ ฟังซ้ายฟังขวาพี่น้อง บ้านหนึ่งเก็บทรัพย์บ้านหนึ่งเก็บเหรียญเด้อ ฝากบ้านป้า ดวงสองนำแน่เด้อพี่น้อง ป้าดวงสองก็ยังบ่ทันได้ขึ้นไลฟ์อยู่ อืม ชั่วโมงก็ตกเอาตกเอา มันสิพอสองปีเดือนกันยานี่ก็พอสองปีแล้วชั่วโมงนี้ตกเอาตกเอา เลยบ่ทันผ่านจักเทื่อ บ่ผ่านก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ผ่านยามใดก็แล้วแต่ ผ่านก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้จนผ่าน ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ผ่านพี่น้อง ค่อยเฮ็ดไป จักมื้อหนึ่งก็สิได้ยกธงนั่นเนาะ สวัสดีค่ะยายต่อมขอบคุณหลายๆเด้อยายต่อมเอ้ย ช่องนี้ข้อยก็ขึ้นบ่โดนดอกอีกจักสองนาทีข้อยก็ได้ลงแล้วล่ะเพราะว่าข้อยขึ้นบ่โดนช่อง ข้อยขึ้นเก็บทรัพย์เก็บเหรียญซื่อๆ อันแม่นทำไป <laughs> คือได้ใจแท้ <laughs> บ่ผ่านก็สิทำไปจั่งซี้ล่ะ <laughs> สิพอสองปีแล้ว <laughs> เปิดช่องใหม่สองช่องก็สิพอสองปีแล้ว ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้ เฮ็ดจนกว่ามื้อใดผ่านก็จั่งค่อยนั่น ผ่านยามใดก็ช่างเฮ็ดไปเรื่อยๆเอาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะเนาะ ป้าตอม ผ่านยามใดก็ช่างหัวมัน บ่ค่อยมีคนหลายเดะ คนบ่หลายช่องบ่หลายก็ บ่ได้นั่นเขาเจ้าโอ๊ยมาเทื่อละ สี่ร้อยห้าร้อย เขาเจ้าก็ผ่านไวแล้วเขาเจ้าก็ผ่านคราวเดียวหนึ่ง ของเจ้าของเทื่อละร้อยสองร้อยก็บ่มี อย่างหลายก็คนสองคน ก็เลยอันนั้น อันต่อมโดนแล้วสามปีแล้ว <laughs> ของข้อยก็สิพอปานกับของเจ้าล่ะอันเปิดใหม่นี่ อันเก่าก็ตั้งห้าหกปีพู้นเดะอันเก่าก็ได้ บ่แม่นว่าเที่ยวเที่ยวเดะอันเก่าก็คือกัน มาเปิดใหม่ก็ส่ำกันนั่นล่ะ เปิดใหม่ก็สิพอปานกันอันเก่าก็บ่แม่นว่าสิผ่านไวเดะช่องเก่าข้อยก็บ่ได้ผ่านไวปานใดเดะ บ่ได้ผ่านไวคือเขาเจ้าเดะช่องเก่าช่องใหม่ก็ดาย ก็ใช้เวลาคือกันล่ะ สั่วสิผ่านช่องใดก็ดาย ของข้อย ห้าปีหกปีเข้าจั่งค่อยได้ผ่าน สั่วสิผ่านกินเวลาไปตั้งหลายปี ว่าแต่ว่าแต่ผ่านแล้ว ขออย่าผ่านอย่างเดียวนี่ก็ผ่าน ขอแต่ได้ผ่านอย่างเดียวก็เอา ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ อั่น บ่เห็น มองกดไลก์จ้าพะนะ บ่เห็นมองกดไลก์ติ บ่เห็นหม้องกดไลก์ติ หม้องกดไลก์อยู่หม้องอั่นนั่นเด้หม้องอั่นไข่ปลาสามจุดนั่นเด้หม้องกดไลก์ กดไลก์ไข่ปลาสามจุดนั่นล่ะ กดไลก์กดแชร์ก็อยู่เลาะหมู่นั้นล่ะ แต่อั่นข้อยขึ้นอีกบ้านหนึ่งข้อยขึ้นเอาชั่วโมงข้อยก็บ่ลงง่ายดอกบ้านนี้แต่ว่าบ้านนี้ข้อยสิลงง่ายอยู่ บ้านนั้นนี้ข้อยอันนั้นข้อยสิลงง่ายอยู่บ้านนี้ อือ ได้เวลาลงพอดีขอบคุณยายต้อมเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณพลังบวกขอบคุณสายดัน